ตัวนี้หน่อย
ตรงนี้ หลังก้อนหิน ตายน้อง น็อกน็อก อีกตัวหนึ่งตรงกลางตัวหนึ่งอยู่ตรงกลาง What the fuck ตัวนี้บอท บอทเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวจริงอยู่ไหนวะ เฮ้ยอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ <laughs> พูดผิด อยู่บ้านกับพี่เปล่าวะ มาจุกหน่อยสิ
ใช่พี่มันอยู่ข้างบนพี่
อ๋อน้องเห็นใช่ไหม โอเคโอเค
มันอยู่บนหัวพี่
พี่จุกเอา
ที่ชั้น
โอเคตายหมดน้อง โอ้ยได้เล่นใกล้ๆอย่างเงี้ยน่ะ สบายใจ ตะกี้ให้กูเล่นสักไกลเลยแล้วกูขึ้นไม่ได้เลย เฮ้ยเฮ้ยมีคนมันจอดรถไปอยู่นะ น็อกตัวหนึ่ง ตายตัวหนึ่งนะ น็อกสองตัวน็อกสองตัว ชิบหายน้องกูไปจอดรถ น็อกสองตัวนะพี่เอาออกได้นะ หน้าพี่หน้าพี่ เฮ้ย ไม่ได้ attacker จะมาแพ้
ยิงอยู่
ระยะประชิดไม่ได้ what the fuck เข้ามาเข้ามา
หมดหมดแล้วเห็นใช่ไหม
เฮ้ยยัง อะไรล่ะ กูเกือบตายเลยกี้นี่ นั่นไง
เออมาบังกระสุนให้เป็นไงล่ะ เท่บ่ล่ะ
ขยับมาเร็ว
ผมคิดเอง
น้องเล่นน้องเล่นเออเดี๋ยวพี่เล่นเองนั้น อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็เทียแล้วอีกสองตัว
ไม่มีคนไปตอนพี่เลยเหรอ
ไม่มี <laughs> โมแมนละ
มันยิงรถ
โอเค เฮ้ยอยู่ในเมืองนี้อยู่ในเมืองนี้
ตรงที่เราลงพี่
ใครมี sniper วะ ส่องหัวได้นะ
เพราะมันบินอยู่
น็อกน็อก ดาดฟ้าน็อกอ่ะ เฮ้ยมีคนชาร์จพี่ พลาดแล้วมึง โอเค
หลังหินหน้าเราเนี่ย
ก้อนนี้เหรอ
ใช่ใช่พี่ หลังหินต้น
ไม่มีนะ
มีมันกด
อ๋อ
มันมาดาวแล้วเหรอ
แยกล่างแล้ว นับ1 ถึง 3ชาร์จเลย
แต่ตัวเดียวนี่
นี่ไงตายเอ้ยโอ้โหไม่น็อกขออีกนัดเดียวยิงให้หน่อยนัดเดียว เออนัดเดียวโอ้ยนัดเดียวเองไอ้เหี้ย <laughs> นี่ไงน็อกแล้ว